สวัสดีค่ะหนูไม่ยังไม่กินลูกหิวเหรออ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ครับ
กล้องอยู่นี่นะวันนี้เราจะมาอะไร กินไส้กรอกกุนเชียงนะคะ กุนเชียง ของ หมูมั่งมีนะคะเป็นของคนไทย คนไทยที่ ทำผลิตในอังกฤษนะคะ ไม่กัดหนูเดี๋ยวเอาไปให้ไทเลอร์ เขาบอกว่าตรงนี้นะคะมีส่วน
That's Chloe. That's
มันน้อยนะคะ
Chloe. Chloe.
หวานน้อยนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์อันนี้แบรนด์ของคนไทยนะคะชื่อแบรนด์ว่าหมู มั่งมีนะคะกุนเชียงที่ผลิตในอังกฤษนะคะเป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะก็เลยลองสั่งไปซื้อลองสั่งมากินดูนะคะเพราะว่าเราก็ลองปิงยิงเซียงก็ลองมาแล้วแล้วก็สอขอนแก่นก็ลองมาแล้วแล้วก็เลยเอาอันนี้มาดูอันนี้450กรัมนะคะ10ปอนด์นะคะแล้วก็ คนที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะเขาก็ส่งเป็น second class ให้นะคะ ก็ประหยัดค่าส่งไป นะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปทอดมากินกันนะคะ
Ben.
ร้อนไหมลูก burn burn เหรอ มา โอ๊ย คุณแม่ให้นั่งนี้เหรอขอคุณแม่นั่งพื้นดีกว่าลูกมันจะได้เห็นหน้าแม่นะ
Fernandez.
ให้นี่นั่งนี่เหรอ
Okay.
นั่งพื้นก็ได้แป๊บนึง5 นาทีเดี๋ยวพูดก่อนอะเดี๋ยวโครี่จะเดี๋ยวจะมาชิมกันไปทอดมาแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนทอดเพราะว่าคนนี้เขาช่วยโอ๊ย
Can be going.
ส้มตกนะเดี๋ยวจะชิมนะ เดี๋ยวชิมแต่กุนเชียงก่อน อ่ะอันนี้นะกินที่นี่นี่แม่เป่าให้ละ อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยครับตำซับ ตำซับ <laughs> อ่ะข้าวเหนียวอ่ะ เอา บอกก่อนนะลูก ข้าวเหนียวตกหนู อร่อยไหม อร่อยนะคะ มันน้อย หวานน้อย อ๋อเขาบอกว่าไม่ใส่ผงชูรสนะ อร่อย อร่อย ต้องลองเลยนะคะ เขาเกาะทำงานก่อสร้างลูก หนุ่มก่อสร้าง ทำงาน อร่อยนะคะ เดี๋ยวจะลิงก์เพจของเขาไว้ให้นะเขามีสินค้าหลายตัวนะคะ You okay?
อร่อยนะคะ มันน้อย หวานน้อย แล้วเขาไม่ใส่สีไม่ใส่ผงชูรส เขามีสินค้าหลายตัวนะคะ ทั้งไส้อั่ว ไส้กรอกวุ้นเส้น ไส้กรอกอีสานเปรี้ยวนะ อร่อยนะ อันนี้ก็คือเขาทำแบรนด์นะ ร้อน ข้าวเหนียวด้วย เขาผลิตและจำหน่ายนะคะ ก็คืออาหารเนี่ยถ้าจะทำแบรนด์ที่นี่นะ ต้องเอาไปเข้าห้องแลบนะคะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ หวานน้อยอ่ะ เนาะติดใจเลยเนาะ อร่อย ตั้มอัพอีกทีนึง ตั้มซับ เอา <laughs> อร่อยไหม
Yep.
ตั้มซับ อร่อยครับเจ๊
ครับ
อร่อยนะ แพ็คละ 450 กรัมนะคะ 10 ปอนด์ ก็คืออันนี้อร่อยเรา แล้วก็อร่อยลูกใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ ไม่ลาเวนเดอร์เนาะ อร่อยใครอร่อยมันนะ ไม่ลาเวนเดอร์ อันนี้ซื้อมาเองนะ
ใช่เลย
เอาจริงๆแล้วชอบมากกว่าปิงยิงเซียง ชอบมากกว่าสอขอนแก่นนะ โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลิงก์เพจเขาไว้ให้ เผื่อว่าใครสนใจนะคะ โอเค วันนี้ลาไปก่อน bye bye คนนี้ bye bye ก่อน bye bye ครับ bye bye love you อ่ะกินอีก
Bye.